ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยนึกว่ามันหมดแล้วมันยังมีอีกนี่หนาเนี่ย ลูกอมเนี่ย ร่วงหมดไปแล้ว
เขาบอกว่าเป็ดไหนเป็ดอ๋อ
อือหือ
เมื่อไหร่จะเปียกอะ
อุ้ยเป็ด
เป็ดคึกอะไรเนี่ย ฮะ
ผมไม่กล้าทำอ่ะ กลัวแม่เปียกแล้วแม่วีน ถูกต้องค่ะคุณแก้ม อีกพี่บุ๋ม อย่าทำแรงเดี๋ยวมันขยับลายมันเบี้ยว แม่ใส่ไปอีก ปล่อยมันไว้ อ่ะข้างโน้น โหลด พี่คิวอยู่ไหนคะเนี่ย
แม่มา เช็ดขนตาก่อน
อันเอาไว้ติดไฮไลท์
ไม่ได้ คนดีๆที่ไหน เหมือนวันนั้นนะที่แต่งตัว เบี้ยวหรือเปล่า ตัว เหมือนมีของเล่นอะ
หนุกหนูละ
จริงๆ
อืม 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 ข้างนั้นชุ่มแล้วเหรอ พี่จุ๋มมาแล้วจะติดให้
ติดเลยเหรอ
ก้าวไปไหนอ่ะใช่ดิติดเอาไปพร้อมกันดิพี่จุ๋ม
อืมเขาหาพวก
ตัวมันติดให้หนูแล้วเนี่ย
เขาไม่เดินมาแถวนี้หรอกเนาะ
<laughs>
หมายถึงว่าคนนะ
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน
ตัวติดให้คนอื่นอะ
ผมดำนี่กอบอสวยมาก
ตัวเองใช่ว่าจะรอด
มันมีเส้นหนึ่งทิ่มอยู่ อุ๊ย สวยเลย
เป็ด มีถุงซันต้าเนาะ
เติมข้างนี้
น้องกวางต้องติดแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
มานี่มาติดเอง
มันต่ำไปอ่ะ
อืม มันต้องอยู่ปลายจมูก นี่เอาตรงกลางก่อน จบ รอดูผลงานบอกเลย
ตัวไม่แปะเหรอ
ฮึ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่
ออกไปก็ต้องแปะด้วยกันดิ
เออ
อย่าฝ่าแน่ เบิงสูตรฉันแน่
เอา
สูตรคืองั่วเถ่าอยู่นี่มาตีดกวาง
จะได้เป็น จะได้เป็นธีมเดียวกัน
จริง
เดินไปจะได้ไม่อายคน
ให้อาอยู่สองคนแปลกเกิน
แต่มันเป็นคริสต์มาสมันไม่แปลกนะบุ๋มมันก็แปลกเลย
ใช่เขาใส่
แล้วออกไปคนใส่เสื้อผ้ากันปกติเฉย
เอาเมื่อเช้าจุ๋มก็ไปโอ้ยคนมองเต็มเลย ใส่หูกว้างด้วย ตัวเนาะ
เดี๋ยวคนด่าพ่อเป็นฝรั่งเหรออย่างเงี้ยซวยเลย ยุ่งค่ะ
อืม เรียบร้อย
ไม่เอา
นี่ไงสวย
มันไม่ออกเชื่อดิ
จริงเหรอ ไม่เดี๋ยวก็แตะสีขาวลงไปมันจะสวยเลย จะเข้ากับ snowman
ฉันไม่ได้เป็น snowman ฉันเป็นกวาง โอ๊ยเมื่อยอ่ะจ๊ะ
ติดใช่ปะ
พี่จุ๋มของพี่จุ๋มถล่มลงมาแล้ว
นาน
อุ้ยอุ้ยคืออะไรเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ที่กว้างคึกเลย
เห็นกวางหรอก
เอาหลุดแล้ว
เอ้ยเราไม่ได้เอากวางใหญ่จากบ้านมาปะ
เออ ใช่
ต้องไปเอามาละ
เดี๋ยวไปแวะเอา
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
ผิดพลาด
อ่ะซ้อนกันเลย นี่ไง
ไม่ตัวไม่เอา ทำให้จุ่มเลย
ทำไมอ่ะ
ทำอะไร
สวยออกพี่บุ๋ม
ก็จะทำ
กรีดสีขาว
ฮะ
จะกรีดสีขาว
เป็นคัดเส้นคีเฉยๆเอง ไหนพี่จุ๋มมาลองหน่อย
หืม หยุดไหน
มานี่
เอาหลุดอีกแล้ว
เอา เข็มกัดล่ะ
อืม เออนั่นไม่เอาเข็มกัดตัด
งั้นก็ต้องติดอันนี้นะ ถ้างั้นอ่ะ ไม่ยอมติด สีขาวอ่ะ เอาหนูเอากาวหนูออกมาไว้ไหนแล้ว นี่ เนี่ยอันนี้ก็ ยากเลย เขาให้ลอกนี้
เป็ดทำหรือเปล่าเนี่ยเลยไม่ได้ลวกนี่ฮะ อืม
แป๊บนึงให้มันนี้ก่อน
เป็ดชอบเหรอ
เขาบอกว่าเปียข้างขวาผิดเองออก
อืม ไหนข้างนี้หรอ เพราะว่าฝั่งมันเด้งออก เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งให้เท่ากัน ไหน
คนละสีอะ
ติดปะอุ้ย เดินไปข้างนอกออกงาน <laughs> อีเวนต์
อืม ห้ามไปข้ามนะ วิ
มันเป่าชมพูป่ะ
นี่จมูกไม่ติดนะ เอามา
อยู่บ้านมันพีทหรือเปล่า
ใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่ป่ะ
อยู่ใบดำหรือเปล่าไปเอาก่อน
อ๋อติดติด
เอานี่แหละ มันตัดไปแล้ว
แม่หาอะไรเจอยัง
ไม่เจอ
เป็ด โอ้นี่จะนี่
คึกมากเป็ด หนูรู้ละหนูเทอันนี้แล้วหนูเอาเครื่องสำอางทุกถุงเทรวมในนี้ได้ไหมพี่จุ๋ม
อืม
เนาะ
ใช่
ง่ายกว่า แล้วหนูค่อยมา ไว้ค่อยมาจัดในนี้ จะได้ไม่ไหลวินี่มันจะมีสีน้ำตาล จบ
ต้องพิเศษนั่นเลยตัวมันใส่อะไรเนี่ย จมูก
ตืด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 
จับแห้งเริ่มมันจะเสีย นี่เสียดายถุง
แปะตาย
อ่ะ
อยู่ตายด้วยอีกโห
หลับตาเลย
รั่ว
ได้เวลาสังคายนา
ตัวเบาที่จะติดตา
อืม ไม่เห็นด้วยซ้ำ
อะไร
มันไม่เห็นเลย
เฮ้ยเป็ดเขาสนุกมาก
เป็ด
เป็ดเขาเป็นอะไรอ่ะ
กลับมาเป็ดทำพังหมดเลย
ไม่ติด
ถูกปะ มันแป๊บเดียวมันหลุดแล้วเนี่ย
I don't want a lot for Christmas
เอ้ยน่ารัก
ได้ปะ
อืม
อืม
ดี
อุ้ย
ของพี่จุ๋มเลิศ
พี่จุ๋ม
เป็นไง
แม็กใครวะ
ดูสิ อุ้ย ลายนี้น่ารักอยู่
น่ารัก
น่ารักมากเลย
อะไรก็ใส่
ไม่มีอะไรเลยทั่ว
ก็ใช่สิ เจเขาหาอะไรนะ
เก็บของเครื่องสำอาง
ใช่ฉันรวมไว้เป็นถุงเดียวอย่างนี้ใหญ่ๆไปเลย
ทาปากก่อน
มันจะง่าย
ตัวน้ำมันน้ำ
ของชีวิต
ใหญ่
เวลาคนก็คนใบเดียวให้มันจบ แล้วเดี๋ยวต้องยังไงก็ต้อง plan ว่ามี plan นะมี plan ว่าจะขึ้นไปเก็บของไว้ข้างบนอยู่แล้วก็ นี่แหละ ยัง ตั้งผมยังไม่หยุดอีก
อืม เป็ดเป็ด
สวย
อุ้ย
เชื่อยังฉันว่ามันมีความแปลก
พี่อุ่น
ทิ้งเถอะ
พาคุณบุ๋มไปเดี๋ยวมอหน่อยค่ะ
อุ้ยยังไม่ติดหูกวางได้ไหมอ่ะเขิน
ตอนนี้เลยนะคะ
ไม่ได้ติดไปเลย
เนี่ยมาแล้วก็เข่าอุ่นไปเลย
แบตหมดแล้วอะไรวะไวมาก
สบาย
เนาะมันเสื่อมหรือเปล่า
อืม
ยังไม่เต็มด้วยซ้ำ
ก็ใช่ไง
อยู่ในแถวนี้แหละ ไม่มันน่าจะกิ้งอยู่ข้างนอกเมื่อกี้
บ้าข้างนอกไปไหน
อ่ะพี่จุ๋มขยับเลยไปจริงๆพี่อุ่นมารอพี่อุ่นมาแป๊บนึงอยู่ดี
ข้างนอกไหน
ไอคิวไอ
โอ้ย
แล้ว
ตัวเก็บสายดิ เก็บสายนี้ก่อน
ไหน
เก็บสายม้วนขาวๆปลาขาวๆน่ะ
บอกยังแต่งแต่งหน้าแต่งหน้าให้ใครอ่ะคนในไลฟ์บอกว่าพี่บุ๋มกำลังสนุกกับการแต่งหน้า
เจอไหม อะไร ไม่รอพี่อุ่นมาอยู่ดีตอนเนี้ย
ตอนนี้หาตอนรอพี่อุ่นน่ะ
เออ เก็บใส่กระเป๋าไว้ป้าพี่จุ๋มในกระเป๋านี่เลย
มาจะดูเออไปเข้าไปในกระเป๋าเปล่า ตอนโกยอ่ะ
ตอบไม่ตรงคำถามปะ
ไม่ได้แม่จะมีนะ
แล้วกำลังสนุกกับการแต่งหน้าให้พี่เก่ง
อะไรอ่ะคือว่าอะไรอ่ะ วะ เจ๊ ร่วงละ
อะไรกัน
ไม่ค่ะ
โหยเต็มเวอร์
แต่งเองอ่ะ
ไหนดูซิ
โทรหาโทรหา
โหย
น่ารัก
ขนตาขนตามีไอ้นี่ด้วยโว้ย
ให้ดูดู
เอาป่ะ
เรา
เกินไหมพี่จุ๋ม
ไม่มี
กระบาลเวอร์มาก
จริง
แบตหมด พอกัน
ชาแต่ไม่เข้าหรอเมื่อกี้เนี่ย อยู่ไหนวะตัว
อยู่แถวนี้แหละ
ไม่แล้วพี่บุ๋มจะออกกี่โมง
จะออกแล้ว
จะออกแล้วเหรอ น้ำไปไม่ทันละจะตัดผมดีกว่า
ก็มาก่อนไง
ไม่มีใครเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้ไปไหน
ไม่ถ้าไปไม่ทันก็จะได้ไม่ไป จะได้ไม่ต้องมาไปมาไงเจ๊
ๆจริงๆวันนี้มันเป็นโอกาสของแก้มสีแดงเลยนะ
ก็
<laughs> ที่เราจะแดงเท่าไหร่ก็ได้โดยที่มันไม่ผิดอ่ะ เราจะพลาดโอกาสนั้นเหรอ
กวางเนาะสวัสดีค่ะลูกคิวป้าเข้ามากันไปครับ พี่อุ่นมากี่โมงจะไปแฟชั่นพี่อุ่นจะไปแฟชั่นค่ะ
มือ
ไปเดอะรอมู
พี่บุ๋มลูกหวานดิ
พุดพุด ค่อยมาหา
ไปแฟชั่นไม่ได้ไปเดอะมอลล์ตัว
เอา
ทำถึงเกินอ่ะเนี่ย
จ้างตัวเลย
อุ้ยไหนดูดิพี่บุ๋มน่ารักป่ะ
ไม่เอาไม่รับจ้างใครทั้งนั้นเลย
รวยแล้วตัวเดี๋ยวนี้
อุ้ยแต่งหน้าไปไหนกันน่ะ
ละครลิง
วันนี้มีศาลเจ้าที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วเราทำยังไงกับปัดแก้มอ่ะ
ยูขวัญแก้มลิงมาก
ไม่
มันไม่ออกด้วยอ่ะอันเนี้ย
พี่ขวัญวันนี้ไปศาลที่ไหนเนี่ยเขาสามมุกเหรอ
<laughs> อีโต๊ะ
ไปที่ไหนดีเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเดอะมอลล์กับ แฟชั่น
ทุกคนจัดเต็มมาก
นาทีเองแฟชั่น
เอาอุ้ย พี่ผมลบอันนี้ออกกันเลย
ไม่เอาอ่ะมันแย่เหรอ
ไม่แย่แต่มันเข้มไปหน่อย
แล้วขึ้นหน้ากันเร็วมาก
เจ็ดนาทีเดอะมอลล์แฟชั่นเดี๋ยวเดินง่ายกว่า
ได้ค่ะ
มีของดีเลยคิว มีของดี
มีของจับฉลากกันแล้วเหรอ
ขอโทษนะคะ
แน่นอน
นี่ค่ะ
มีสักมีแขกมาร่วมงานแล้วสองคนตอนนี้เร็วมาก
แขกมาร่วมงานแล้วค่ะสองคน
ใครวะ
อืม
นี่ค่ะ
โอ้ยแขกมาเร็วเกิน
นี่ค่ะ
แขกแขกรีบค่ะแขกนอนนี่เลย
อ๋อขอโทษนะคะ แขกมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
เออ
ธนาเคน
แขกคือใครเหรอ
ไอตัว
ฮะ
เพราะว่าเป็นทั้งแขกเป็นทั้งช่างผม เป็นทั้งคนทำกับข้าว
แล้วก็เป็นลิงด้วย
แขกเป็นอานนท์ ตามไดโนเสาร์
ลิงเฝ้าบ้าน
ตาย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนในจัง
เออแล้วก็เป็นเพื่อน ทำหน้าที่เป็นเพื่อนจังด้วย
เบ้าหูเบ้าตาคิว
ตารีบมาเถอะ อ๋อเช็ค
โอ้โหจุ๋ม
คิวบ้านคุณบุ๋มจัดเต็มแต่เบ้าตาคิวแน่นมาก
พูดอะไรไม่ดูแก้มตัวเองเลย
อืม
ป้ายยาค่ะ น่ารักมาก อุ้ยไม่ได้ดิ
อยากได้สติกเกอร์ติดหน้ามากเลยอ่ะ
มาเร็วที่นี่มีเต็มเลย
จริงเหรอเดี๋ยวไปติดที่นู่น
จะแพ้ปะ
อ้าว โอเค ขอบคุณ
ไม่น่า มันน่าจะเป็นสติกเกอร์แบบ
เป็น tattoo ไอ้นี่ป่ะ
ฟูเทรด
ดูบางๆ
แททู
ไม่น่าแพ้หรอกเนาะ
ไม่แพ้
ตายละ
นี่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 คิวจุ่มมีเป็นปึก
เบา
จะโดนทำโทษไหมตัว พี่เดียเตรียมได้เลยค่ะ
คิว
แต่เรามีคริสต์มาสแค่วันเดียวรู้ใช่ปะ เราซื้อเป็นปึกอะ
ไปจ้า
ตายค่ะ ออกแดดแล้วแก้มแดงมาก
พี่ตัวหาจะยังค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาค่ะ
เดี๋ยวก็เจอไม่ไปไหนหรอก
ใช่
เหรอ
ไป
ไป
นี่น้ำใครอ่ะ
น้ำติดน้ำน้ำมาติดสติกเกอร์
น้ำเก่าอะ
เราจะติดสติกเกอร์ก่อน
ไปกันแล้วเหรอ
นี่ นี่ให้อันนี้
แล้วทำไมตัวไม่เห็นแต่งตัวเลย
เดี๋ยวหนูค่อยกลับมาแต่ง
ตัวมันมีชุดลับ
ไม่มีค่ะ
อ้าวทำไมงานลำไยตัวเต็มที่ทำไมงานแก้มบุ๋มตัวไม่เต็มที่อ่ะอันนี้มันรักไม่เท่ากันหรือเปล่า
คุณน้าเขาค่อยกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะต้องไปเดินให้ร่างกายเปียกก่อน
โทษนะ แล้วให้ดูให้ฉันดิ ตัวเองให้ร่างกายเปลี่ยนแล้วดูแต่งกิ๊บก็ติดให้เต็มขนาดนี้
ก็เดี๋ยวหนู ช่วย เดี๋ยวไปถือของให้ไง เดี๋ยวมันถือของ
เราอุตส่าห์ซื้อมาจากสำนีไง
ใช่ไปซื้อกับพี่คิวนะ
ก็อยากใช้ให้คุณแก้ม
พี่โบมาอวดหน่อย ต้นคริสต์มาสที่ดอยเธอมา
อะไร
เออเลิศ
สวย แต่สู้บ้านเราไม่ได้
ขอโทษนะคะ
ชาร์จแบตให้หน่อยจีเสียใจด้วยนะขวัญ
ต้นคริสต์มาสที่ฉันดอยเธอมา
เครื่องดูดฝุ่นเข้ากับคุณบุ๋ม เครื่องดูดฝุ่นนะคะ
ทำไม
ชาร์จแบตเข้าปะ
มันไม่ได้
โอ้
อ้าวก่อนซื้อกาวติดขนตามาแล้ววางไว้ไหนอ่ะ
ไม่เหมือนมันไม่เข้าเลย
ของหายตลอดเลยอ่ะ
ชาร์จอยู่ได้ไหม
เอาละ เอาละ
วางใช่ไหมอันเนี้ย
ตอนแรกจะใส่ขนขนแล้วแต่ขนของหนูมันเกินเจ้าบ้านก็เลยเปลี่ยนดีกว่า
ใส่ fur ปะล่ะ
ก็ขนขนไอ้บุ๋มย้วยซื้อจากไอ้นี่ไง
เกาหลี
เออ
พี่คิวไม่ขวัญไปแล้วคุณลั่นชุนไหมเนี่ย
ไม่ได้ไป ฉันฉันต้องไปทำเล็บก่อน
จ้า
เดี๋ยวฉันจะไม่มีเวลาแล้ว
ไปไม่ทันนะดิ
ไม่เข้าก็เลย ไฟไม่พอ ลองชาร์จดูหน่อย
ซื้อกาวติดขนตามาแต่หาไม่เจอแล้วอะซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่เองอะ
บ๊ายบาย
มึงเราจะบอกว่าเอาจริงๆนะ
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ